สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่ม follow ig แบบบัญชีคนไทยแท้ค่ะ การเพิ่ม follow ig นะคะ ปัจจุบันเนี่ย popular มากๆเลยค่ะ เนื่องจากการทำเนี่ยไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะคะทำแป๊บเดียวยอดขึ้นเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ รอยอดไม่นานด้วย การเพิ่ม follow ig นะคะทำได้ สอง แบบ แบบแรกนะคะก็จะเป็นแบบคนไทยล้วน แบบที่สองนะคะก็จะเป็นแบบคนต่างชาติค่ะ
เริ่มจากนะคะไป add เพื่อนกันก่อนเลยที่โปรแกรม ไลน์ ค่ะ พิมพ์ at sign ปั๊ม ไอ จี ไทยนะคะ ใครพิมพ์ไม่เป็นก็ดูด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ Follow ig นะคะจะมี สอง แบบก็คือ หนึ่ง เป็นแบบบัญชีคนต่างชาติกับ สอง บัญชีคนไทยแท้นะคะ ในส่วนของตรงนี้อุ้มจะเลือกเป็นบัญชีคนไทยแท้ค่ะ ราคาก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ วันนี้อุ้มจะเลือกคนไทยแท้นะคะ สองร้อย ฟอลค่ะ พอเราเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้เราเนาะ ก็เป็นรูปภาพ คิว อาร์ code ค่ะ เราก็นำรูปภาพนี้ไปสแกนจ่ายเงินได้เลยโดยที่ไม่ต้องพิมพ์เลขเนาะ หลังจากโอนเงินนะคะ เราส่งสลิปให้แอดมิน แอดมินเนี่ยจะเริ่มทำงานให้เราทันทีเลยโดยไม่ต้องรอคิวค่ะ หลังจากนี้นะคะ แอดมินก็จะขอชื่อ username นะคะ หรือว่าชื่อ ไอ จี ของเรานั่นเอง เริ่มจากนะคะเข้า ไอ จี ของเราเลยค่ะ ไปที่หน้าแรกนะคะ จากนั้นนะคะกดคำว่า edit profile ค่ะ หรือว่ากดตามลูกศรได้เลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นชื่อคำว่า username นะคะ ให้เรานำชื่อตรงนี้ไปส่งให้แอดมินได้เลยค่ะ ก่อนทำการปั๊มฟอลนะคะ แอดมินเนี่ยก็จะ confirm ยอดเดิมของเราก่อนนะคะ ซึ่งจะถือเป็นยอดเริ่มเนาะ ของอุ้มนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยสิบสี่ follow ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็ไปรอยอด follow ขึ้นกันเลยค่ะ เวลารอยอด follow ขึ้นนะคะ ให้เพื่อนๆ refresh หน้าจอเรื่อยๆเนาะ แบบเข้าแอปออกแอปอย่างนี้นะคะ เพื่อเป็นการ refresh ตัวเลขค่ะ
เวลามีคนมากดติดตามก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นคนไทยล้วนค่ะ เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ ว่าใครบ้างที่มากดติดตามเรา แล้วตอนนี้นะคะ ยอดฟอลก็ขึ้นครบแล้วนะคะ ห้าพันแปดร้อยสิบห้า follow ค่ะ สรุปแล้วนะคะ ยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตารอยอดไม่นานด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่ม follow ig นะคะ แบบบัญชีคนไทยแท้ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ารอยอดไม่นานนะคะ เวลาแค่หนึ่งนาทียอดก็ขึ้น แล้วตอนที่ยอด follow ขึ้นนะคะ ก็จะค่อยๆทยอยขึ้นนะคะ แบบเนียนๆด้วย ที่สำคัญนะคะ ยอดขึ้นจริงไม่จกตา หากใครที่เคยทำร้านอื่นแล้วผิดหวังนะคะ อุ้มแนะนำร้านนี้เลย เขาชื่อว่าร้าน ปั๊ม follow thailand ค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถทักไปหาแอดมินได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ แอสไซ ปั๊ม ไอ จี ไทยค่ะ รายละเอียดก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ร้านนี้เนี่ยเปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะ ไม่มีวันหยุด เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ เรามีแอดมินคอย support ตลอดเวลา เพื่อนๆมีปัญหาหรือว่างตอนไหน หรืออยากจะทักตอนไหน ก็สามารถทักมาได้เลยค่ะ เรายินดีให้บริการ ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ ว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์เป็นอย่างมากนะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาวิธีการเพิ่ม follow ig นะคะ ในส่วนของวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ